สวนสามกอ แรกเริ่มก็เป็นชาวนา แต่พื้นที่ทำนานั้นเป็นพื้นที่ราบลุ่ม เกิดภาวะน้ำท่วมตลอด ทำนาได้ปีละครั้งสองครั้ง ก็ต้องใช้สารกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช ทำแล้วได้ผลผลิตไม่คุ้มทุน ก็เลยหันมาปรับเปลี่ยน เป็นแนวทางทำเกษตรแบบพอเพียง ตามศาสตร์พระราชา โดยขุดให้เป็นโคก เป็นหนอง เป็นนา เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม และทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องตลอดปี ลดความเสี่ยงต่ออาชีพในการทำเกษตร จึงเริ่มทำจากแปลงเล็กๆ จนมาถึงแปลงใหญ่ จนถึงมาจนเป็นผลถึงมาทุกวันนี้อย่างยั่งยืนครับ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง ไผ่นอกฤดู ไผ่นอกฤดูพันธุ์นี้ชื่อว่าไผ่กิมซุง เป็นสายพันธุ์ที่ทนแล้ง ทนน้ำท่วม ไม่ตาย ออกผลผลิตได้ทั้งปี จึงมีรายได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และเราไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่มีความเสี่ยง และอีกทั้งอย่างหนึ่ง ใบใบก็สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้ เพราะฉะนั้นไผ่พันธุ์นี้จึงสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ตลอดครับ ฐานเรียนรู้ที่สองคือการเผาถ่าน คือเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีในสวนและบริเวณรอบๆหมู่บ้าน เช่นมีป่าไม้เป็นจำนวนมาก เราก็คิดว่าจะหารายได้จากป่าไม้อย่างไร ก็นำมาเผาถ่าน และมาสร้างพลังงานใช้ในครัวเรือน พอใช้ในครัวเรือนเหลือแล้ว เราจึงเอาไปจำหน่าย พอได้จากประโยชน์จากการเผาถ่าน เราก็ได้น้ำส้มควันไม้มาใช้ในเลือกสวนไร่นา อย่างเช่นมาเป็นสารกันแมลงปลูกผักต่างๆ แล้วก็เอาเศษถ่านมาเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินต่อพืชได้อีกทางหนึ่งครับ ฐานเรียนรู้ที่สามคือฐานเรียนรู้ของโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ คือพลังงานคนกินแดดนะครับ เป็นพลังงานที่สะอาด เป็นพลังงานที่หมุนเวียน ได้จากพลังงานจากแสงอาทิตย์ ปกติแล้วสมัยก่อนนี้เราใช้เครื่องของเครื่องยนต์คูโบต้าใช้น้ำมัน แต่ต้องจ่ายวันละสองร้อยบาท ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเดือนละหกพัน แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว เราจึงต้นทุนของการใช้เครื่องสูบน้ำแผงโซลาร์เซลล์เป็นศูนย์บาทครับ ขั้นตอนที่สี่ปุ๋ยหมัก เนื่องจากว่าเราปลูกต้นไม้โตมากแล้วเรามีใบไม้มหาศาล เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเอาใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก ก็เอามาผสมกับมูลสัตว์ ซึ่งเราหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งปี พอย่อยสลายเราก็นำมาใช้กับการปลูกพืชต่างๆของเราในสวน อุโมงค์ข้อฐานที่ห้าอุโมงค์พยุง อุโมงค์พยุงเป็นไม้ที่เป็นมงคล เป็นไม้ที่เป็นราคาแพง ทั้งใบก็สามารถนำมาทำปุ๋ยย่อยสลายได้ง่าย และมีธาตุไนโตรเจนสูง กิ่งเราก็สามารถนำมาทำเชื้อฟืน เชื้อถ่านได้ ฐานเรียนรู้ที่หกประมงศูนย์บาท คือการเลี้ยงปลากินพืช มีทั้งปลานิล ปลาทับทิม ปลาเอาไว้สำหรับในการบริโภคและจำหน่าย ซึ่งเป็น ซึ่งเราเลี้ยงปลาแบบต้นทุนต่ำ โดยการใช้แหนธรรมชาติมาเลี้ยง ซึ่งประหยัดต้นทุนไปอย่างมาก แล้วก็ทำให้ปลารสชาติดีและอร่อยมากครับ ฐานเรียนรู้ที่เจ็ดคือโครงการพันล้าน โครงการพันล้านนั้นแรกเริ่มแล้วบนคันหนองของเรานั้นจะเป็นที่โล่ง เราก็นำพืชผักที่เป็นเกี่ยวเรื่องเขามาเลื้อยบนค้างที่เราทำไว้ แต่มาปัจจุบันนี้ต้นไม้เริ่มโตแล้วเป็นเราก็เลยหันมาปลูกเป็นอุโมงค์ของไผ่ซางมนเพื่อจะใช้ประโยชน์จากลำในการทำสิ่งก่อสร้างต่างๆ ฐานเรียนรู้ที่แปดคืออุโมงค์เจ็ดร้อยปี อุโมงค์เจ็ดร้อยปีนั่นก็คืออุโมงค์ยางนา ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่เอ่อเป็นอุโมงค์ของพ่อบ่อน้ำมันบนดิน อุโมงค์ยางนาเนี้ยในสมัยที่ไปอบรมที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ทางด้านอาจารย์ก็ได้วิจัยผลงานวิจัยออกมาว่าอายุของยางนานั้นถึงเจ็ดร้อยปี เราก็เลยมาตั้งเป็นอุโมงค์ยางนาครับ